หนอนกระดึบร้องเลยนะลูก
น้ำกินแครอทแครอทสีเขียวสีส้มแล้วสีม่วงส้มแล้วไม่มีเก็บปังแล้ว
อืมไปเรื่อยเลย <laughs> แล้วเค้กร้องเพลงอะไรอีก
เก็บปัง
ทะเลแสนงามไหม เค้กร้องทะเลแสนงามได้ไหมหนู
ไอ้เรือใบ
แล่นอยู่ใน
ในทะเล
หาดทรายงามเห็น
จะเป่า จะไป
ทรายงามเห็นเลย
ถูไถเงินที่ที่จะไปนอนอะไรแทนสนุกถูกใจโรงเรียนเขาลูมันถูกใจยี่ลูกทุกทุกทุกทนเด็กๆไม่ทุกทนไอ้ฮะบ้านโรงโรงเรียนจังเลยจังเลยเอ๊ะถ้าไปโรงเรียนถ้าไปโรงเรียนโรงเรียนเอาหน้าอยู่ใจทุกคนเด็กๆไม่ทุกทนถ้าไปโรงเรียนถ้าไปโรงเรียน
เย้ทำหน้าลิงอีกแยะคิดว่าลิงอะลูกไหนเค้กยิงฟันสิอ้าปากสิอู้ยฟันเต็มเลยแปรงฟันยัง
มาแล้ว
แปรงวันละกี่ครั้ง
สองสาม
แล้วยาสีฟันรสอะไร
รถนี่
วายมั่วรสอะไรลูก
รถด้วย
กับ
รถแอปเปิ้ล
เย้
รถแตงโม
ไม่มั่วมั่วมั่วบายบายนะ Good night
ใน
Sweet dream
สวัสดี
เย้
สวัสดี
อืม